สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่ใช้นำเสนอปฏิบัติการการถ่ายภาพเอ็กซเรย์นะคะ การถ่ายภาพเอ็กซเรย์เป็นเทคนิคการถ่ายภาพชนิดหนึ่งที่ใช้รังสี X เพื่อตรวจดูลักษณะโครงสร้างภายในของวัตถุ หรือว่าสิ่งที่อยู่ในวัตถุ การประยุกต์ใช้การถ่ายภาพรังสีที่สำคัญ ได้แก่ การถ่ายภาพรังสีทางการแพทย์และทางอุตสาหกรรม ทฤษฎีการถ่ายภาพเอ็กซเรย์นะคะ กลไกการเกิดภาพในภาพถ่ายรังสี คือการยิงรังสีจากเครื่องยิงรังสี แล้วรังสีจะเดินทางผ่านผู้ป่วยหรือว่าสิ่งของไปตกกระทบกับฉากหลัง ถ้าเกิดแสงผ่านได้ดี ก็จะเกิดสีดำ ถ้าเกิดแสงผ่านได้ไม่ดี ก็จะเกิดเป็นสีขาวบนฉาก ส่วนความเข้มของสีดำขาวจะต่างกันไปตามแต่ละอวัยวะ เช่น กระดูก ก็จะมีสีขาวเข้มค่ะ
iRay A6S เครื่องทางรังสีแบบพกพา iRay A6S มาพร้อมจอเอ็กซเรย์ให้ดูแบบเรียลไทม์เพื่อให้สามารถวินิจฉัยปัญหาและความสามารถในการถ่ายโอนข้อมูลแบบไร้สายด้วยเทคโนโลยี IA6S ทำให้สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องและครอบคลุมทุกการใช้งานค่ะ iRay A6S การตั้งค่าพลังงานที่ปรับได้ตั้งแต่ 1 มิลลิแอมถึง 5 มิลลิแอมและจาก 50 เคลวินถึง 80 เคลวิน เครื่องตรวจจับแผงแบนหรือเซ็นเซอร์ดิจิตอลหรือกล้องภายในช่องปาก ทำงานร่วมกับสื่อรังสีอื่น ๆ เช่น ฟิล์ม เซ็นเซอร์ดิจิตอล แผ่น PS สามารถถ่ายภาพได้มากกว่า 200 ภาพ บนแบตเตอรี่ชาร์จ 1 ครั้ง จอภาพสัมผัสสีพร้อม ระบบประมวลผลภาพแบบ built-in ช่วยให้สามารถดูและจัดการสดได้ การจัดเก็บหน่วยความจำภายในสำหรับภาพเอ็กซเรย์มากกว่า 1,000 วิธีการเปิดใช้งานระบบนะคะ เปิดโปรแกรม DRCC กดดับเบิลที่ตัว DRCC ค่ะ 2. ล็อกอินกรอก User และ Password ตามที่ลงทะเบียนไว้ 3. เข้าสู่หน้า Worklist เพื่อเลือกรายชื่อผู้ป่วย โดยการกดดับเบิลคลิกรายชื่อที่ต้องการเพื่อเข้าสู่หน้า Exposure ค่ะ 4. เลือก Protocol Item เลือกทำที่ช่อง Item โดยกดดับเบิลคลิกชื่อท่าที่ต้องการและกดโอเคค่ะ 5. ทำการ Exposure ตั้งค่า Exposure Parameter เลือกตำแหน่งของ Bucky Stand Table และ Status Ready ทำการ Exposure ค่ะ 6. ปรับแต่งภาพ ทำการปรับแต่งภาพรวมถึงการเพิ่ม Marker ซ้ายขวา หรือข้อความลงบนภาพ กด Save ทุกครั้งหลังแต่งภาพ กดเครื่องหมายถูกต้องเพื่อทำการส่งภาพเข้า PACS 7. Study List รายชื่อผู้ป่วยที่ได้ทำการส่งเข้า PACS แล้วจะเข้าไปอยู่ในหน้า Study List ค่ะ
สรุปผลการทดลองนะคะที่ได้ใช้เครื่อง iRay A6S ในการถ่ายภาพกระเป๋าใบหนึ่งนะคะ ที่มีวัตถุอยู่ในนั้น เมื่อเราได้ทำการกดถ่ายภาพแล้วเนี่ยตัวภาพก็จะส่งไปที่ตัวซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์นะคะ ภาพที่ปรากฏเนี่ยก็จะเป็นภาพขาวดำซึ่งเราสามารถปรับ contrast ความเข้มความสว่าง ให้เราสามารถได้เห็นความชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็การใส่ marker หรือว่าข้อความ เช่น การใส่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา หรือแม้แต่กำหนดชื่อของวัตถุนะคะ ให้เราสามารถเห็นได้ชัดได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ